สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Itsariya Is Channel นะคะ วันนี้เราจะพาเข้าครัวทำอ่อมซี่โครงหมูใส่เห็ดกันนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะไปดูวัตถุดิบแล้วก็ไปลงมือทำกันเลยค่ะ
จะมีเห็ด ขาว ขาวญี่ปุ่นนะคะ เราหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็จะมีเห็ด มันปูนะคะ ที่เราหั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะมี ซุกินี่นะคะ หรือบวบฝรั่ง แล้วก็จะเป็นหอมใหญ่นะคะ ต้นหอมเอ้ยเป็นดอกหอมนะคะ ที่เราหั่นแล้วเราแช่เย็นไว้เรียบร้อยนะคะ แช่เย็นไว้นะคะ เราก็เอาออกมานะคะ แล้วก็จะเป็นใบแมงลักนะคะ เป็นอันนี้เราแช่เย็นไว้นะคะ แล้วก็จะเป็นพริกขี้หนูหอมกระเทียมนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำไปโขลกกันนะคะ ก็วัตถุดิบก็มีไม่เยอะนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เราก็ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ
ค่ะเราก็จะมาโขลกพริกเครื่องแกงก่อนนะคะ ก็จะมีพริกขี้หนูหอมกระเทียมแล้วก็ตะไคร้นะคะ เราก็จะมาโขลกให้ละเอียดก่อนนะคะ พอหยาบๆนะคะ ค่ะ อันนี้เราก็เตรียมวัตถุดิบพร้อมแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราก็จะไปเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ นี่นะคะก็หั่นไว้เรียบร้อย อันนี้ซี่โครงหมูเราต้มไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราต้มไว้ก่อนนะคะ แล้วก็มีบวบนะคะ แล้วก็ มีดอกหอมนะคะ ดอกหอมใหญ่นะคะ ที่เราแช่แข็งไว้นะคะ ค่ะ แล้วก็จะมีเห็ดมันปูเราก็หั่นไว้เรียบร้อยเหมือน แล้วนะคะ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นใบแมงลักนะคะ เราแช่แข็งเอาไว้นะคะ แล้วก็เห็ด นะคะ แล้วก็ เราก็จะมีเครื่องปรุงเราก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอันนี้เราต้มเรียบร้อยแล้วนะคะซี่โครงหมูเราต้มไว้ให้เปื่อยก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้มันเหนียวเนาะแล้วก็จะมีน้ำปลา น้ำปลาร้าแล้วก็รสดี แล้วก็พริกที่เราตำไว้เมื่อกี้นี้นะคะ ค่ะเนี่ยค่ะ ค่ะเราก็พร้อมแล้วนะคะไปค่ะ
แกงกันเลยนะคะ ตอนนี้เราก็มาตั้งน้ำร้อนให้เดือดนะคะ รอให้น้ำเดือดแล้วเราก็จะมาใส่เป็นพริกลงไปนะคะ พริกหอมกระเทียมแล้วก็ตะไคร้นะคะที่เราตำเอาไว้นะคะ ตามด้วย กระดูกซี่โครงนะคะที่เราเคี่ยวต้มไว้นะคะ ตามด้วย มาเราก็จะมาปรุงรสกันนะคะเราจะใส่รสดีลงไปค่ะ ด้วยน้ำปลาร้านะคะ ด้วยน้ำปลาค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะปล่อยรอให้เขาเดือดก่อนนะคะ แล้วเราก็ทำขั้นตอนต่อไปนะคะ แล้วก็จะมาใส่ผักกันนะคะ ซี่โครงหมูนี่เราก็ต้องต้มเคี่ยวเอาไว้สัก30นาทีนะคะ เพื่อให้ มันไม่เหนียวนะคะ ค่ะตอนนี้น้ำเราก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่ผักกันค่ะ
เดือดแล้วเราก็จะมาใส่ ลงไปเลยค่ะ
เดี๋ยวเราก็มารอให้เขาเดือดก่อนนะคะ ตอนนี้บวบเราก็เริ่มสุกแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็เดี๋ยวเราก็จะมาใส่ในส่วนที่เหลือนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราก็จะมารอให้เขาเดือดนะคะ แล้วก็ ทุกอย่างยุบตัวลงนะคะ นะคะเห็ด ค่ะก็ใกล้ได้ที่แล้วนะคะ ก็เพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจนะคะ ช่วยกดแชร์กดไลค์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ค่ะขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะมาใส่ใบแมงลักนะคะ อันนี้เราใช้แมงลักแช่แข็งนะคะ ก็ใส่ลงไปค่ะ เดี๋ยวรอให้ใบแมงลักแตกตัวแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะหน้าตาน่าทานไหมคะ ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆนะคะ ก็คลิปวิดีโอนี้เราก็จะขอลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะมาค่ะเพื่อนๆเรามาทานด้วยกันนะคะ ก็บ๊ายบายทุกคนนะคะ